มาลองเล่นส่วนเสริมบน NVDA อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า VoiceOver เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของ iPhone จะมาใช้ร่วมกับ NVDA นะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาต Windows M มาที่ Desktop
Desktop list. Op Studio.
ใช้ Multilang นะครับ Eloquent จับคู่กับป้าตาทิพย์นะครับผม เริ่มต้นก็เลือกเบราว์เซอร์ที่เราจะไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ จะใช้ Chrome ใช้ Edge ใช้ Firefox ใช้ Brave เอาอะไรดี
G. Google Docs 29 of 4 G. Google Sheets 3 G. Google Slides G. Google Chrome 15 of 40.
เอา Google Chrome ดีกว่าครับ วันนี้เปลี่ยนแบบ mood มั่งปกติใช้แต่ Microsoft Edge นะครับ คุณจะใช้ตัวไหนก็ได้ตามมาเลยครับ เปิดเบราว์เซอร์กันขึ้นมานะครับ Enter ตึ้ง
แท็บใหม่
Google Chrome toolbar.
ที่อยู่และแท็บค้นหา
Edit.
เข้ามาที่ Google Chrome ของผมตั้งเป็นหน้าเว็บว่างเปล่านะครับ เขาก็จะอยู่ที่ address bar หรือที่อยู่เว็บไซต์ให้เราพิมพ์ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเป็น Google เป็น Facebook หรือเป็นอะไรก็ตามกด Alternate D นะครับ Alternate ค้างไว้แล้ว D Delta มาที่อยู่เว็บไซต์ แล้วก็พิมพ์ตามผมครับ n vda.ru ครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะเอาใหม่ก่อน
N V D A N R U selection removed.
nvda จุด N November V Victor D Delta A Alpha dot นะครับ หรือจุด แล้วก็ R Romeo U Uniform พิมพ์เสร็จแล้ว Enter ตึ้ง
Ru dot dot ru selected NVDA dot ru.
และหน้านี้ใหม่
เราจะได้ nvda.ru มานะครับ หลังจากนั้นครับ รวมลิงก์กันครับ NVDA key จะกด insert หรือ cap lock ก็ได้นะครับ ผมใช้ insert ค้างไว้แล้ว F7
Elements list dialog. Tree view. Visited one of
element list ขึ้นมาครับ พอขึ้นมาแล้วให้กดตัว V Victor หรือ V เวียดนาม
V. Voiceover. Voiceover. Visited 58 of 106.
Voice over คุณเจอ voice over ตัวแรกนะครับ enter ได้เลยครับ ปึ้ง
ไม่ระบุชื่อ
Google Chrome.
ไม่ระบุชื่อและหน้านี้ใหม่
Alert.
ไม่ได้โฟกัสกล่องโต้ตอบ
เขาจะมาที่หน้าถัดต่อมานะครับ ก็คือส่วนเสริมตัว voice over เนี่ยครับ ผมอ่านรายละเอียดให้แล้ว ก็ไม่ต้องสำรวจครับ เราไปแบบโดยตรงจะโหลดเลยครับ รวมลิงก์อีกครับผม insert F7 F7 นะครับ หรือ cap lock F7 ครับผมกดเลย
Elements list dialog. Tree view.
กดตัว V Victor ครั้งที่2รวมลิงก์กดครั้งแรกพอ ครั้งแรกพอ กด V V เวียดนามปุ๊บ
V. Voiceover V.4.0. Diadon 24 of 47 left.
เขาก็จะบอกว่า voice over v.4.0 NVDA add-on ก็คือ voice over v.4.0 เนี่ย เจอตัวนี้ enter
Voiceover. Voiceover. Voice.
กำลังดาวน์โหลด
Voiceover V.4.0. Diadon.
ละเอียด
0% alert.
ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ค้น
Voiceover V.
ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ
Desktop list. Google Chrome 5.
มาอยู่ที่ Desktop เหมือนเดิมหา โฟลเดอร์ดาวน์โหลดกันครับใครเอาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่ข้างนอกก็สบายหน่อย
This PC 1 of 45.
ผมหา This PC ครับ Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว T หา This PC Enter เข้าไป
This PC, items view list, devices and
Windows 11 เนี่ยดาวน์โหลดมันไม่อยู่ข้างนอกอะแต่ก็เพื่อนๆ เจอดาวน์โหลดตรงนี้แล้ว Enter เข้าไปได้เลยนะครับ ของผมกด Backspace
Items view list, this PC row 3.
แล้วกด Home นะครับ
Home row 1 column.
เราจะมาอยู่หน้า Home เนี่ยครับ แล้วกดตัว D Delta หาดาวน์โหลด
D, Dropbox D, Desktop D, Documents
กดตัว D เรื่อยๆ จนเจอ
D, Downloads column 3 8 of 59.
ดาวน์โหลดเนี่ยครับ แล้ว Enter เลยครับ
Items view list, today grouping expanded, voiceover v.4.0. Diad not selected.
เนี่ยครับ เราก็จะเจอ VoiceOver v.4.0 n NVDA add-on นะครับ ให้กดลูกศรลงและลูกศรขึ้น
Yesterday today grouping expanded, voiceover v.4.0. Diad 1 of
เจอตัวติดตั้งแล้ว Enter ได้เลยครับ
Add-on installation dialog. Are you sure you want to install this add-on? Only install add-ons.
แล้วเราก็แท็บมา
Yes button Alt plus Y.
yes นะครับ หรือลูกศรขวาเจอปุ่ม yes ใช่ Enter ได้เลยครับ
And restart NVDA dialog changes were yes button focused Alt plus Y.
เขาจะให้เรา restart เราอยู่ที่ yes อยู่แล้ว Enter ต่อได้เลยครับ
Downloads items view list.
ปิดได้เลย
Desktop list. This P.
อ้าวไหน
Recycle.
ไหนหมอคอมบอกว่าติดตั้งส่วนเสริมนี้แล้วจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหมือนใช้ iPhone ไม่เห็นมีเลย มีครับ ผมไปอ่านมาเผื่อให้เพื่อนๆใน description เรียบร้อยแล้วครับ มีคำสั่งใช้สำหรับปิดและเปิดการใช้งานเสียงส่วนเสริมของ VoiceOver นี้ โดยการกด NVDA key บวก alternate บวก V ครับ ผมใช้ insert ค้างไว้ ปุ่ม alternate ค้างไว้ แล้วกดตัว V Victor ครับ insert control insert alternate V ขออภัย insert alternate V หรือ cap lock alternate V นะครับ
Enable voiceover sounds.
นี่ครับ enable voice over sound หลังจากนั้นครับ เรามาสำรวจกัน
This PC 1 recycle Citichoc more 14 4.
คงไม่ต้องบอกแล้วนะครับ
.xl read button.
PPA ตาทิ
Desktop list ABB Doxil Google Chrome this PC DuckDuckGo visit me.
บริการมีนัดกับหมอตารางรวมคะแนนการประกวด
.x
เดี๋ยวเราลองเข้าไปที่ setting ไหม insert control V
NVDA settings speech normal.
อ๋อ โอ้โหมีเสียงป๊อกๆ เหมือนเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเลยเนาะ
Change Alt plus default voice synthesizer send text profile use language to ignore number ignore punk Latin voice Cyrillic voice Arabic voice CJK automatic automatic punctuation.
อันนี้ผมแท็บมาเรื่อยๆนะ
Trust voices include on delayed this capital P say cap beep for capitals not desktop.
เนาะก็แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการใช้งาน ก็ disable หรือปิดการใช้งานไม่ได้ลบทิ้งนะ แค่ปิดการใช้งานก็ NVDA key ผมใช้ insert แล้วกัน หรือ cap lock ก็ได้แล้วแต่คุณใช้ insert alternate แล้วก็ do V Victor
Disable voiceover sounds.
เขาก็จะบอกว่า disable voice over sound นะครับผมตัวนี้นะครับก็ตอนนี้เสียงมีไหม
This P reset
บริการ
Vista.
ใช้งานตามปกติครับ อยากให้มีก็ NVDA key บวก alternate บวก V
Enable voiceover sounds.
แต่ถ้าใครไปชนกันก็ต้องไปเปลี่ยนคีย์เองนะครับผมต้องไปเปลี่ยน input gesture ให้เป็นคีย์อื่น อย่างเงี้ยครับผม
This P sit 14 4.
แต่ของผมเนี่ยคีย์ไม่ชน
ตารางรวมบริการ
Visit meet duck duck go visit
บริการมีนัดกับหมอ
11 of 4 Citichok Morcom 14 14 3 of 45.
อยากจะปิดก็คำสั่งเดิมครับ NVDA key บวก alternate บวก V
Disable voiceover sounds.
ไปแล้วคำสั่งเขามีอยู่แค่นี้เท่าที่ผมไปศึกษามานะครับผมใครชอบก็ลองโหลดตามไปใช้งานดูกับส่วนเสริม VoiceOver ใช้สำหรับ NVDA นะครับผมตอนนี้ผมใช้ NVDA 2024.2 ก็ใช้งานได้กันตามปกติ แต่ถ้าใครคีย์ชนกัน ก็อย่าลืมไปเปลี่ยนกันนะครับ หรือถ้าใครอยากรู้วิธีเปลี่ยนผมยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลยนะว่าเปลี่ยนคีย์ก็อยู่ใน insert n แล้วไปใน preference แล้วไปใน input gesture เขาจะมีการตั้งค่าคีย์ของ VoiceOver ตัวนี้อยู่อ่ะโอเค วันนี้นำความรู้สั้นๆมาบอกกันกับบริการหมอคอม 1414 พลัดกันนะครับผมผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยครับ ก็จะนำความรู้ต่างๆมาฝากกัน ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อนะครับว่าที่ 1414 แล้วก็แอปพลิเคชัน Tab to Read รวมถึงช่องทางต่างๆของ 1414 Plus มีความรู้ดีๆให้กับทุกคนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราก็โทรมาสมัครสมาชิกได้ฟรีเพียงแค่ท่านมีบัตรคนพิการนะครับ ก็เป็นคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางเนาะก็ 02 โทรมานะครับ 02 246 3835 และต่อ 310 และ 312 ในวันและเวลาทำการ ส่วนใครติดปัญหาเรื่อง IT ก็ในสายด่วน 1414 ครับ เมนูหลัก กดมาเลยตุ๊ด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 1414 และกด 9 และกด 1 ได้ทันที ก็จะให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาแค่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ หลายคนถามว่า แล้วบ่ายล่ะครับ ก็แค่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเนาะวันหนึ่ง2 ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นตอนบ่ายไม่ได้เปิดให้บริการนะ และหลายคนบอกว่า เอ้าก็ปกติเปิดบ่าย นั่นมัน 5 ตั้งแต่ปี 2506 5960 แล้วมั้งที่ หรือประมาณ6เนี่ย6061 นะครับ ที่บริการหมอคอมนะครับ เราเปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงมา 5 6 7 5 6 7 ปีแล้วนะครับผมก็ฝากบอกต่อกันด้วยว่ามีความรู้ดีๆอย่างนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม